ทุกคน โอ้ยหอยนางรมหอยใหญ่กระทะร้อนจริงๆมันเป็นหอยแมงภู่นะแต่อันนี้เป็นหอยนางรมจ้ะทุกคนจ้ะนี่กับผัดไทยกุ้งสดทุกคนที่ร้านอะไรรู้ไหม ร้านอะไรรู้ไหมฮะ ร้านอะไรรู้ไหมฮะนี่ เจ๊อ้วนหอยใหญ่ กระทะร้อนเดินเข้ามาตรงริมน้ำท่าวังหลังนะทุกคนแทนที่เราจะเลี้ยวไปตรงร้านใต้สาวแกงใต้ตรงนู้นใช่ป่ะเป็นโฮสเทลวังหลังใช่ป่ะไม่ต้องไปทางครัวสุวรรณานะเราเลี้ยว ซอยแรกเลยซอยแรกติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลียบมาเลยที่จะไปวัดระฆังเราก็จะเจอเจ๊อ้วนหอยใหญ่กระทะร้อนจ้ะทุกคนจ้ะ เลิศมากเราประทับใจมากตรงไหนรู้ป่ะร้อนควันขโมงเลยเมื่อกี้ควันเป็นกลุ่นๆลอยมาเลยจ้ะ นะฮะแต่เราถ่ายก่อนไง เราถ่ายก่อนนะฮะ ถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวค่อยกินมันร้อนเกินหรือเปล่าทุกคนจ้ะนี่น้ำจิ้มหอยจะซอสหอยสูตรเด็ดของเขานะฮะ นะทุกคน นี่จ้าบรรยากาศแบบกันเองมากบรรยากาศกันเองริมน้ำตรงนี้หน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็ห้องแอร์นะทุกคนจ้ะนี่สุกี้จ้ะทุกคนจ้ะ สุกี้นะฮะ สุกงสุกี้เดี๋ยวไปถามน้องเขาไหมว่ากินบ่อยไหมอ่ะ นี่จ้ะทุกคนจากที่ของเราเราสั่งเรียบร้อยแล้วนะ3อย่างข้างนอกแต่เรามาดูข้างในห้องแอร์จ้ะ เจ๊อ้วนหอยใหญ่กระทะร้อนนะฮะเมนูเขาแบบ signature ก็จะมี หอยแมงภู่ใช่ไหมแต่เราชอบหอยนางรมอันนี้อร่อยนะสุขภาพด้วยแล้วก็ เมนูอื่นๆก็มียำด้วยนะเนี่ยอ๋อมียำด้วยเมนูอื่นๆสามชั้นโกมีขนมจีนด้วยเหรอลูกเส้นหมี่ลวกมาม่าลวกประมาณนี้ยำเยอะหลายอย่างอยู่เนาะเรานึกว่ามีแต่หอยทอดนะผัดไทยประมาณอย่างเงี้ย น่าจะ แอร์เย็นมากใครอยากนั่งข้างนอกก็อันนี้มี นะฮะบรรยากาศนะฮะนี่มีน้องๆมานั่งทาน อุ้ย น้องๆมาทานบ่อยครั้งที่เท่าไหร่ละลูก
อ๋อเคยมาทานบ้างค่ะ
เคยมาทานแล้วใช่ไหมฮะแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไหนบอกให้พี่หน่อยเพราะพี่ไม่เคยพี่ครั้งแรกไงพี่ครั้งแรกนี่พี่จะมาชิมเขาบอกว่าอร่อยหนูรู้สึกยังไงเป็นยังไงไหนบอกพี่สิกินครั้งแรก
อ๋อก็อร่อยดีค่ะ
ถึงได้
ก็ให้เยอะ
ให้เยอะอะไรที่ประทับใจความอร่อยอยู่ตรงไหน น้ำจิ้มหรืออะไร เส้นหอยหรือเป็นยังไง มันยังไงกินจากที่อื่นที่เรากินมาแล้วเป็นยังไงบ้างแตกต่างยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะกินเป็นผัดไทยกุ้งกุ้งสดก็แบบมีกุ้งหลายตัว
อ่า มีกุ้งหลายตัวแล้วหนูอะคะ
ก็เหมือนเขาก็ทำใหม่ให้ตลอดก็จะ
สดๆเนาะเออเออแล้วใครแนะนำมาคนแรกเลยตอนแรกๆที่หนูมาครั้งแรกอ่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกตอนแรกนี่อะไรหนูรู้จากไหนว่าร้านอยู่ตรงนี้เพราะบางคนน่าจะหาร้านอร่อยอร่อยแบบเนี้ยมันอยู่ในซอยเดินมาเนี่ยมันเยอะไงร้านค้าเยอะมากเลยใครบอกใครแนะนำหนูตอนแรก
เหมือนเดินเดินผ่านมา
เดินเดินมา เนาะของพี่อะมีคนแนะนำสะดุดตรงแบบเดินเดินไปเอ๊ะซอยไหนเออเออเออนี่ร้านที่เพื่อนเคยแนะนำมานี่หว่าประมาณอย่างเงี้ยแล้วจริงๆตรงนี้ไปในซอยก็มีริมน้ำเนาะ นะฮะ เลิศเลยนี่เคยออกรายการอะไรบ้างลูกจ๋าเคยออกรายการอะไรนะ ตลาดสดอ๋อนั่นโอเค
ล่าสุดก็เป็นกล้องสด
กล้องสด พจน์หมู่ใครอ่ะพจน์นี่คือใครพจน์อานนท์เหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อกล้องนี่คือใครกล้องไหนอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> กล้องไหนอ่ะกล้องสดพจน์มูนี่ช่องไหนเราเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ยออกหลายรายการอยู่นะทุกคน
รายการช่องเก้า
ช่อง9เหรอฮะอันนั้นอ๋อโอเค นะฮะเดี๋ยวมาดูเมนูซิมีอะไรอีก นี่นะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่5นี่คือเจ้าของพ่อครัวด้วยเนาะน่ารักมากเลยทำเองกับมือตัวเองด้วยขอบคุณนะคะน้องขาที่ตอบพี่เมื่อกี้ทั้ง3คนเลยนะฮะ จ้ะเดี๋ยวพี่ไปนั่งข้างนอกพี่หนาวด้วยแล้วก็นั่งข้างนอกก็จะอุ่นๆนะทุกคนนี่จะเราเปิดออกมา เราก็จะเห็น อาหารที่เราสั่งเอาไว้ ทุกคนนะฮะ นี่ เราสั่ง3อย่าง3สไตล์เลยนะทุกคนก็คือสุกี้ แล้วก็หอยทอดแล้วก็ผัดไทยจ้ะทุกคนนะฮะ3แบบเลยจ้ะ นะฮะทุกคน นี่จ้า นะฮะ นะฮะ นี่ชาเย็น นะฮะ น่าทานมากเลยชาเย็น นะฮะ แต่ที่บอกไว้ก่อนนะเป็นหอยทอดหอยนางรมนะจ๊ะ หอยใหญ่ไข่แดงแถวจากสุราษฎร์อันนี้อาจจะนำเข้าหรือเปล่า <laughs> เป็นหอยนางรมจากออสเตรเลียหรือเปล่าจ๊ะ oyster อ่ะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเมมจะเต็มซะก่อนเราต้องรีบมากินช่วงนี้เพราะเดี๋ยวคนจะยุ่งขึ้นยุ่งขึ้นนะฮะทุกคนจริงๆร้านจะยุ่งทั้งวันแหละมีคนมาทั้งวันเนาะ จ้ะโอเคเลยเดี๋ยวคุยกันนะจ๊ะสำหรับคลิปต่อไปฝากติดตามด้วยนะทุกคนช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะฮะอะไรที่ดีงามอะไรที่อร่อยอะไรที่แซ่บบริการประทับใจเราก็จะบอกนะฮะเราก็จะนำมาบอกต่อมาฝากกันถือว่าเป็นช่องของเราทุกคนนะทุกคนเข้ามาติดตามมาดูได้ตลอดเลยนะว่าเอ๊ะวันนี้มีอะไรลงให้มาฝากประมาณอย่างเงี้ยจ้ะ นะฮะ จ้ะโอเค โอเค ตามนั้นเลยดิถ่ายมุมสูงนะทุกคน นะฮะ